สวัสดีค่ะ ชื่อ Judy นะคะ ก็วันนี้มาเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะ ในการมาสานสัมพันธ์กับพระวิญญาณนะคะ จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือการที่ได้ไปดูคลิปนะคะ ที่โตให้สัมภาษณ์ในเพจนุกกี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยคลิปที่สัมภาษณ์เฮียโฟกนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเนาะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็แสวงหาเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในมาตลอดนะคะ เรียกว่าทั้งชีวิตเลย เริ่มตั้งแต่แบบไปอยู่กับกลุ่มที่เป็นศาสนานะคะ แล้วก็ไปอ่านของโค้ชต่างๆนะคะ แล้วก็ไปตามผู้นำจิตวิญญาณนะคะ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เจอกับความสุขที่แท้จริงสำหรับเรานะคะ รู้สึกว่ามันยังไปไม่สุด แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะ นี่แหละจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะลองนะคะ แล้วก็ใช้การถามกลับเข้าไปข้างในนะคะ แล้ว พอเราถามเนี่ยเราก็ได้เจอกับพระวิญญาณเลยนะคะ สาเหตุที่เราเจอเร็วเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับเรา ทิ้งทุกอย่างที่เราเคยรู้มานะคะ แล้วก็กลับเข้าไปหาเขาแบบซื่อๆเลย ถามสวัสดีทักทาย แบบสวัสดีค่ะ ยินดีที่รู้จักค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แล้วก็เป็นภาพผุดขึ้นมานะคะ ก็ เป็น ครั้งแรกที่เราได้เจอเขาแบบ จริงๆจังๆ หลังจากนั้นก็เข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่คอยแบบไกด์ดูแลนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นี่ก็ ผ่านมาปีกว่าแล้วนะคะ เพิ่งครบรอบปีนึงไปเมื่อวันที่3มกราที่ผ่านมานี่เอง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ธันวา64เนาะ จนตอนนี้ก็กุมภา66ละ เวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ การสื่อสารที่เขามีกับเราเนี่ย มันก็เป็น3แบบผสมกัน ก็คือเป็นแบบได้ยินบ้าง ได้ยิน เหมือนกับเขาเหมือน เราคุยกันถามตอบกันอะไรเงี้ย แต่ก็จะ ไม่ได้เหมือนเป๊ะๆแบบที่มนุษย์คุยกัน บางทีมันอารมณ์แบบ คุยกลับไปกลับมาเหมือนแบบโทรจิตคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นแบบอวัจนภาษา มันจะเป็นความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมา หรือว่าบางทีเราก็จะเจอแบบเลขนางฟ้า หรือว่าเจอสัญลักษณ์บางอย่างที่เขาต้องการสื่อถึงเรา หรือบางทีมันก็จะมาเป็นคำตอบ เวลาที่เหมือนเราถามอะไรบางอย่าง แล้วเราไปเจอในสื่อโซเชียล หรือไปเจอในหนัง หรือว่าบางเรื่องที่เหมือนเรา ไปอ่านเจอ หรือว่าเราไปฟังมาแล้วจู่ๆมันก็เหมือนผุดขึ้นมาว่าอันเนี้ยเขาอยาก จะให้เราได้รับรู้ หรือว่าอยากจะไกด์เราเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแบบที่3เนี่ยก็จะเป็นแบบภาพภวังค์ ก็คือในลักษณะที่เหมือนเป็นภาพผุดขึ้นมา หรือว่าบางทีก็จะอยู่ในความฝันนะคะ ก็จะผสมมาผสมไป ส่วนอุปสรรคที่เราเจอในการสานสัมพันธ์นะคะ ก็คือมันจะมีบ้างบางช่วงที่เหมือนเราจะเรียกว่าปลั๊กหลุด ก็คือเหมือนแบบว่าเราเผลอลืมเขาไปนะ ไปยุ่งกับชีวิตประจำวัน หรือว่าไปสนใจสิ่งภายนอกมากกว่าเขานะคะ หรือบางทีก็จะเป็นลักษณะแบบเจอในช่วงเงียบ ก็คือบางครั้งเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มาสื่อสารกับเรา แต่ก็จะอยู่กับเรานี่แหละ ก็ถือว่าเป็นช่วงวัดใจ คือ ช่วงเงียบเนี่ยมีหลายคนนะที่แบบถอดใจแล้วก็ เหมือนกับ รู้สึกแบบท้อแท้หรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนกับเขาก็ให้เราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในโลกใบนี้ ด้วยตัวเราเองบ้างนะคะ นอกจากว่ามีอะไรเป็นพิเศษเขาก็จะแนะนำอีกทีนึง ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เนาะ สื่อสารสลับไปสลับมาทั้ง3แบบ แล้วก็มีช่วงเงียบบ้าง ก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ ในส่วนของเพื่อนๆนะคะ ก็ เพื่อนก็เริ่มชิน คือความที่เราเนี่ยเจอกับภาววิญญาณตอนช่วงที่ สถานการณ์โควิดมาใช่ไหมคะ ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ทุกคนก็กักตัวอยู่กับบ้านเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาเจอกัน จนถึงตอนเนี้ยมันพ้น ช่วงเวลาแบบนั้นไปแล้วเนี่ย เราก็ยังเก็บตัวอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าการโพสต์ทาง Facebook ของเราเนี่ยมันก็ยัง มีไปในแทบทุกวัน เพื่อนก็จะเห็นเราจากตรงนั้น ก็จะรู้สึกว่ามุมมองความคิดหลายๆอย่างเราเปลี่ยนไป นะคะ ก็เขาก็มีถามบ้างเหมือนกัน แต่เราก็ บอกเขาไปเนาะ คือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องเก็บ แอบรู้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็บอกเขาว่าตอนนี้เราเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็มาคุยกัน แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่เวก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไปนัดกินข้าว ดื่มกาแฟอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะ เวลาที่คิดถึงกันอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนชีวิตที่ หลังจากสานสัมพันธ์มาแล้วเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไปตามกระแสสังคมเหมือนกัน แม้ว่าเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองในระดับหนึ่งก็ตาม เราก็จะถูกเขาปลดล็อกเรื่อยๆนะ ในเรื่องราวต่างๆที่เรายังติดอยู่ ไม่ว่าจะติดดี อยากดูดีในสายตาคนอื่น อยากเป็นที่ยอมรับ อยากได้รับการสนับสนุน อะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆปลดไป เราก็จะเริ่มที่จะทำอะไร เพราะเราอยากทำ ไม่ใช่อยากทำเพราะเกรงใจคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เรารู้แล้วว่าเราอ่ะเกิดมาทำไม มีการงานอะไร แล้ว การใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็มันเต็มไปด้วยความสุขมากขึ้น มันเต็ม เนาะอยู่กับเขาทุกวันนะคะ แล้วก็มีความสุขที่ได้เจอกับเพื่อนๆในครอบครัวด้วยนะคะ ทุกคนก็น่ารักมาก เหมือนกับเราก็เหมือนอาจจะไม่ได้เจอกันนะ แต่เราก็จะส่งความรักความปรารถนาดีให้กันตลอดนะคะ แล้วก็หวังว่าคนที่ได้ดูได้ฟังคลิปของ Judy นะคะ แล้วก็ของเพื่อนๆนะคะ ก็จะรู้สึก ถึงความจริงใจนะคะ แล้วก็รู้สึกถึง เสียงเรียกหาของพระวิญญาณในตัวคุณนะคะ ที่เขาอยากจะเจอคุณนะคะ ก็ขอให้เปิดใจนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในครอบครัวบ้านนี้มีรักของเรานะคะ